เกิดอุบัติเหตุ รถมูลนิธิที่ไปรับศพจากโรงพยาบาลเพื่อจะเอามาที่วัด เสียหลัก ชนเสาไฟฟ้า รถมูลนิธิพังยับเยิน คนขับบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนผู้เสียชีวิตที่รถมูลนิธิไปรับมาจากโรงพยาบาล ปลอดภัยดี
สิริสิริสิริ
ว่าไง
พอจะรู้ไหมว่าทำไมเขาให้ผู้ชายบวชก่อนที่จะมีเมีย
รู้สิ ถ้าผู้ชายมีเมียแล้วค่อยมาบวช มันจะบวชไม่สึกตลอดไป
อันเพิ่นมาหาเพิ่นว่าเพิ่นนั่นจ่มว่าอยากเนื้อแดดเดียวพะนะ
ยากก็สิยากซั่นบ่เนื้อแดดเดียวมันเฮ็ดบ่ยากเลยพ่อใหญ่
เออก็จังว่าหั่นแหล้ว อันเฮ็ดไว้แล้วบัดลืมแต่มื้อที่สองมื้อที่สามอีกยังคือพ่อ
เอาแล้วเป็นหยังที่เนี่ย
โอ้ยมีแม่ผู้เดียวเนาะเออเราตายไปแล้วหั่นอุตส่าห์ว่าอยากเนื้อแดดเดียวตากไว้เป็นเรื่องกู้ซะแล้วแล้วมันก็เลยกลายเป็นเนื้อสองแดดมันไปย่าแล้วหน่อยใจย่าแล้วว่าให้ให้แล้วก็เลยไปครอบไปเล่าเล่าหั่นล่ะ
โอ้ยเนื้อซองแดดก็แห้งแซ่บมาตัวแล้วสิเว้าเฮ็ดหยัง
เอ้าก็ยังว่าเราอยากเนื้อแดดเดียวแต่ว่ากูไปถามเล่าหั่นแล้วเราที่กินบ่ซั่นได้เนื้อสองแดดหั่น
เจ้าก็เลยไปครอบเราว่าติ
เออว่าเนื้อสองแดดเราสิเอาบ่ซั่นเด้
โอ้
ไอเอ้ยคันแม่นว่าที่ฉันเลือกได้จ้างสิบล้านฉันกาบ่เอาย้อนเมาก็จังเป็นแนวนี้ผัวบ่ดีคือเจ้านี่ละโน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 แนวพ่อกันยามมัวเมาแนวเจ้าน่ะละเป็นแนวนี้บ่ดีละบ่ดีคักแท้บักหามึงเอ้ย
โอ้ยละน้อแล้วฟ้าเอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าฮ้องโยนแม่แม่แม่เจ้าอย่าไปเฝ้าเว้าน้ำคนแม่ฟังซะก่อนละฟ้าเอ้ยน้อฟ้าฮ้องโยนว่าได้คิดเลียตนการสร้าง ละบ่ หูหอยหมู หูตั้งแต่นโม บวชมา เอาเขาก็ล่ำอยู่ในวัดครับแท้ หลวงพ่อหลวงปู่สิบ่เจิดฝาบาทมานี่บ่ หูตั้งแต่นโม บวชมาตั้งแต่น้อยโอ้ยจนเฒ่า แก่ชราโอ้ยจนเฒ่า แก่ชรา การซาเอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอ นอ เอ้ยนอ